สวัสดีครับพวกเรา The แอล
สวัสดีครับพวกเรา The LPT Studio
พี ที Studio วันนี้พวกเรามาที่
โรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัยครับ
ครับผม แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมพฤกษาเจ็ดศูนย์และ
เบส LPT ครับ
ครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดวาร์ปคนหน้าตาดีสำหรับโรงเรียนของผมเองนะครับ BunyawatWitthayalai อี
อืม
พี ที่แล้วเราเพิ่งไปเปิดวาร์ปคนหน้าตาดีลำปางกัลยาณีมาครับผม
แน่นอน
ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของเบสอีกทีครับผม
เนี่ยเนี่ยว่าเราคนหน้าตาดีก็อย่างนี้แหละ
ครับผม
แต่ว่านะมาสัมภาษณ์บุญวาทย์ปุ๊บกูจะไม่สัมภาษณ์มึงคนแรกแค่นั้นแหละ ไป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 
ไปครับ
เจ๊เก้าเรา
ครับผมนี่ก็คือกลุ่มแรกของพวกเรานะครับ ที่หน้าโรงเรียน bunyawatWitthayalai ครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อ
แพรค่ะ
แขผม
ชื่อไอซ์ค่ะ
ชื่อพัดค่ะ
ของขวัญค่ะ
โอเคครับ ขอขอวาร์ปไอจีหน่อยได้ไหมครับ อ่าเอาเฟซก็ได้ครับ ถ้าลืม
เอ้ย เค ดับเบิลยู เอ็น จุดหนึ่งร้อยสิบ เค ค่ะ ไอ จี จำได้ละ
โอเคครับ
เอ่อแพทริเซียค่ะ P A T L R T X I A ค่ะ
อืม โอเคครับ
เอ ซี underscore ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด จี ไอ อาร์ แอล ค่ะ หนึ่งขอเป็นเฟซบุ๊กค่ะ ชื่อนันนิชาคำวันเป็นแบบภาษาอังกฤษ
เอ่อแล้วเปิดเทอมวันแรกนี่ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าได้เจอเพื่อนๆแล้วก็แบบว่า ก็ไม่ไม่ค่อยสั่งงานเพราะว่าแบบเพิ่งเปิดเทอมอะค่ะ
อืม
แล้วสนุกกันไหมครับ
สนุกอยู่ค่ะ อยากกลับบ้านมาก
อยากกลับบ้านค่ะ
อยากกลับบ้านเหมือนกัน
ดูเหมือนดูเหมือนว่าจากนี้ทุกคนอยากกลับบ้านมากเลย <laughs> ก็อยากกลับบ้านแล้วไม่อยากถ่ายแล้ว <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวโอเคครับ ก็ได้คู่ต่อไปแล้วครับ ที่เราจะสัมภาษณ์เอ่อพวกพี่พวกพี่พี่ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ต้นข้าวค่ะ
เออผมขอวาร์ปอะไรก็ได้
อ่า ไอ จี ค่ะ เค เอ็กซ์ ที ซี เอช เอ เค เอ็กซ์ อาร์ เอ็น
อืมโอเค
จำไม่ได้
เฟซก็ได้เฟซก็ได้ครับ
เอ่อทักษพรล้วนโคค่ะ
เออแล้วเปิดเทอมวันแรกนี่เป็นไงบ้างกันครับ
สนุกมากค่ะ เพื่อนเยอะด้วย
อืม
สนุกค่ะ ไม่ได้เจอเพื่อนนานค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ โอเคครับ ได้คนต่อไปแล้วนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ
นุ่นค่ะ
โอเคพี่นุ่น พี่ผมขอวาร์ป ไอ จี หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเอ่อ underscore n o o n แล้วก็ n i m ค่ะ
โอเคครับ รู้สึกยังไงบ้างที่เปิดเทอมวันแรกครับ
วันนี้ก็ยังชิลๆอยู่ค่ะ การบ้านไม่มี
อืมโอเคครับ โอเคขอบคุณครับ โอเคครับเอ่อพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อใบข้าวค่ะ
โอเค
โอ้
ชื่อไอซ์ค่ะ
โอเค
ขอวาร์ปหน่อยได้ไหมครับ
ไอ จี underscore จุด x a i x a o จุด underscore ค่ะ
ไอ จี P R I Y X K O R N
โอเคเอ่อรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาโรงเรียนวันแรกครับ
รู้สึกว่าอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลยค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ อากาศก็ร้อนด้วย
สนุกกันไหมครับ
ก็สนุกอยู่ค่ะ
โอเคครับ
ชื่ออะไรเหรอครับ ชื่อโตครับ
โอเคขอขอวาร์ปหน่อยได้ไหมครับเป็นชื่ออะไรนะครับ
อ่าประกรณ์เกียรติปนปันวงศ์ครับ
โอเค
เทอมวันแรกเป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่าโรงเรียนนี้ใหญ่มากๆ แล้วก็โรงเรียนที่เหมาะกับการเรียนชั้นนำของประเทศต้นๆได้เลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เอ่อน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อคิวค่ะ
เอ่ออยู่ชั้นมอะไรเหรอครับ
อยู่อยู่มสามแล้ว
เปิดวาร์ปได้ไหมครับ
ก็มี ไอ จี Q พิมพ์เล็กหมดเลยนะ underscore T E D E C H แล้วก็ dot me ค่ะ
แล้วก็เปิดเทอมวันแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ดีใจเพราะว่าเจอเพื่อนเยอะด้วย แล้วก็มีคนหล่อๆเยอะด้วย
ครับขอบคุณนะครับครับเอ่อคุณชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อข้าวปุ้นค่ะ
เอ่ออยู่มอะไรครับ
อยู่มหกค่ะ
อ๋อแล้วก็ขอวาร์ปได้ไหมครับ
ไอ จี N A T H I D A A underscore ค่ะ
แล้วก็อยากถามว่าเปิดเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีค่ะได้เจอเพื่อนไม่ได้เจอนานค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่ออะไรเหรอครับ
เอ่อชื่อไบโอนี่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ แล้วก็อยู่ชั้นมอะไรครับ
มห้าค่ะ
อ๋อมห้าแล้วเหรอครับ
ขอขอเปิดวาร์ปหน่อยได้ไหมครับอะไรก็ได้ครับไอจี
ไอจีก็ได้ครับ
ตอนตอนตอนแล้วจำไม่ได้
N Y O M I A U ค่ะ
อ่าเปิดเทอมวันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจอะค่ะ เพราะว่าได้มาเจอเพื่อนๆค่ะ
โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจเจค่ะ
เอ่อขอวาร์ป ไอ จี หน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้ครับ T H E B A L L M I E S ครับ
แล้วพี่คนนี้ครับ
T T H A N Y A P X N ค่ะ
แล้วเปิดเรียนมาแรกรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกคิดถึงเพื่อนๆค่ะแบบว่าเจอเพื่อนก็ทักเพื่อนก่อนเลยค่ะ แล้วก็บางทีก็ตื่นเต้นที่แบบจะได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกง่วงนอนแล้วก็แล้วก็ เรียนเยอะด้วย แล้วก็มีเพื่อนสนุกไปด้วยเฮฮาไปด้วยก็รู้สึกสนุกดี ไม่น่าเบื่อ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ เราก็ได้คู่สุดท้ายที่เราจะสัมภาษณ์แล้วนะครับเอ่อพวกพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อออมครับ
อ่าแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ขนุนค่ะ
ครับ อืมแล้วก็ขอวาร์ปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อะไรครับ
I S I K A เก้าตัวค่ะ
ยี่สิบแปด November ครับ R สี่ตัว
โอเคครับ เราตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ว่าโรงเรียนเปิดวันแรกครับ
ไม่ค่อยอยากมาแล้วครับง่วงครับ
แล้วพี่รู้สึกไงบ้างครับ
เบื่อน่าเบื่อค่ะ
ครับ ครับอ่าก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปอ่าขอวาร์ปคนในบมนะครับ อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
ไปกัน
เอ้าอย่าลืมกดกระดิ่งดิโอ้
เออกดดิ่งอ่ะ
ด้วยกระดิ่งด้วย